สวัสดีครับ วันนี้ได้ นำพระพุทโธ พิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลาง หลังเรือพิมพ์กลาง ก็ เมื่อวานนี้พอดีไป หาเฮียครับไปหาเฮีย เฮียท่านนี้เป็นเฮียที่ผมเช่าพระเขาประจำครับ เปรียบเสมือนกับลูกค้าประจำของเขาเลยก็ว่าได้ ผมเข้าไปนี่เขาก็จะ นำ พระสายหลวงปู่เนี่ยครับมาให้ผมเลือกเช่าบูชาดู เฮียท่านนี้เป็นเซียนพระท่านหนึ่ง ที่เล่นพระหลายหน้าครับเล่นพระหลายหน้าแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีพระหลวงปู่สังวาลเนี่ยเยอะ เป็นพระเก็บมาตั้งแต่สมัยเขาไปวัดทุ่งสมัยตอนที่ หลวงปู่สังวาลยังมีชีวิตอยู่ครับ ไปตอนที่ท่าน สร้างวัดใหม่ๆเฮียท่านนี้ก็ได้นำรถแบ็คโฮนำอะไรไปช่วยทำถนนนะครับเห็นเขาเล่าให้ผมฟังนะ แล้วก็ได้พระมา เยอะครับ หลวงปู่ก็ให้พระมาถือว่าเป็นการช่วยงานอะไรเงี้ยครับบางทีเขาก็ขอมาบ้างอะไรบ้างเช่ามาบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ ผมก็เลย ไปขอเช่าขอแบ่งปันท่านมาบ้างครับ ก็พอดีเห็นพระองค์นี้ เฮียท่านเนี้ยผมก็บอกตรงว่าเขาก็คงไม่แม่นในสายหลวงปู่สังวาลสักเท่าไหร่ครับ ก็อาศัยความไว้ใจจาก เซียนพระที่เอาพระไปทิ่มแกไปทิ่มก็คือไปนำเสนอครับว่า องค์นี้สนใจไหมราคาเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยครับ พระองค์นี้ก็เหมือนกันครับเฮียก็ได้มาจากคนที่ ไว้ใจ ในวงการเขาก็เรียกกันเซียนพระ แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่อะ น่าจะเป็นมิจฉาชีพมากกว่า ในความคิดของผมนะเพราะว่า คือพระองค์เนี้ยแต่เดิมเนี่ย เขาต้องรู้ดิเขาต้องรู้นะครับว่าพระองค์เนี้ยเป็นพระเก๊ เพราะว่า หนึ่งเนี่ย จุดสังเกตแรกๆเลยที่เขาเอามาเสนอเฮียเขาเนี่ย ก็คือราคา เนี่ยมันเร้าใจมากเพราะว่า ราคาพระองค์เนี้ย ราคาเล่นหากันอยู่หลักพันครับ หลักพัน แต่ว่าเขาเอามาปล่อยเฮียท่านเนี้ย เอามาปล่อยในราคาหลักร้อย แล้ว ที่เอามา ปล่อยเนี่ยก็คือเป็นเลี่ยมพลาสติก จะทำเหมือนเลี่ยมเดิมครับเหมือนแบบเป็นเลี่ยมโบราณอะไรเงี้ย มันก็จะขมุกขมัวหน่อยมองไม่ชัด เรือกลางนี่เป็น พระที่ องค์นี้นะถ้าบอกว่าองค์นี้ก็เป็นองค์ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะ เหมือนในสายตาของคนที่ไม่เคยเห็นนะ ถ้าคนไม่เคยเห็น คนเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย ก็ผมว่ามีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์โดนได้เหมือนกัน มีสิทธิ์โดนซึ่งจะแตกต่างจากองค์นี้ องค์นี้ก็เป็นพระเก๊เหมือนกันองค์นี้จะเก๊ดูง่ายครับ จะเก๊ดูง่าย จะดูง่ายกว่า ดูง่ายจาก เนื้อครับ เนื้อจะห่างไกล แต่ถ้าเกิดเป็นองค์นี้ นี่ ถ้าเลี่ยมพลาสติกขมุกขมัวนี่เหมือนเลยนะครับ เหมือนเลย ถ้าไม่มีการศึกษาหรือว่าอะไรเนี่ยโดนได้เลยนะครับ ขนาดเฮียท่านนี้ท่านเป็นคนที่เล่นพระเหมือนกันนะครับเป็นคนที่เล่นพระเก็บสะสมพระ เป็นเซียนพระท่านหนึ่ง นี่ท่านยังโดนเลยครับ ยังโดน แล้วองค์นี้ อยู่กับท่านมานานแล้วนะครับ 2-3 ปีขึ้นแล้วนะ แสดงว่า มีมานานแล้วครับ มีมานานแล้ว แล้วณปัจจุบันนี้ เรือกลางนี้ มีตัวที่เหมือนกว่านี้อีกนะครับเหมือนกว่านี้อีก ก็เช่าหาก็ระวังกันด้วยนะครับ ก็อย่างนี้ ดูตัวตัดนะครับอย่างที่ผมบอกไป ถ้าสามารถเห็นตัวตัดได้ ก็จะดีมาก ถ้ามองไม่เห็น จุดสังเกตหลักๆก่อนเลยอันดับแรกเลยก็คือตาครับ ตา เห็นไหมครับ ตานี่ ต้องมีเม็ดนะครับ ต้องมีเม็ดตา เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ต้องมีเม็ดตา มองตาเปล่าก็เห็นครับไม่ต้องตีกล้องก็เห็น ต้องมีเม็ดตาก่อนอันดับแรก อันดับต่อมาคืออย่างที่ผมดูนะ คือร่อง จีวรเนี่ย ริ้วเนี่ยจะลึก คืออันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องเคยเห็นองค์จริงก่อนนะครับ ไม่งั้น มันจะชินตากับพระเก๊ มันจะชินตากับ สิ่งที่เราเห็นครั้งแรก เราต้องเห็นครั้งแรกด้วยพระแท้ก่อน ที่จะเห็นพระเก๊ในครั้งต่อไป นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบให้ดูนะครับว่าความลึกของพระแท้ตรงเนี้ยมันเป็นยังไง เนี่ยตรงเนี้ยจะลึก ตรงหม้อน้ำมนต์เนี่ยครับจะลึก อันนี้ผม ให้ดูก็คือแบบถ้ามันเลี่ยมปิดขอบมาครับโดยไม่เห็นตัวตัดนะ ผมจะให้ดูจุดสังเกตไว้ก่อน และอย่างหนึ่งเลยที่ผมจะดูก็คือ นิ้วเท้า นิ้วเท้าพระแท้เนี่ยจะขึ้นเป็นเม็ดเลยครับ จะขึ้นเป็นเม็ดเลย แต่อันนี้เห็นไหมครับ ธรรมชาติของพระถอดพิมพ์ครับมันก็จะไม่เห็นเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นองค์นี้แต่องค์นี้ก็ยังพอเห็นเป็นเม็ดตุ่มขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่ชัดครับเห็นไหม เนี่ยมันจะแทบจะเรียบไปเลยแต่มันก็ยังมีพอเป็นตุยๆตุ่มๆขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่ชัดเท่า พระแท้นะครับ นี่ นิ้วเท้าตรงนี้พระแท้จะเห็นชัดเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหนังสือ จะคมเป็นสันขึ้นมาเลยครับ จะคมเป็นสันขึ้นมา ตรงสันจุดสูงสุดของตัวหนังสือเนี่ย จุดสูงสุดของตัวหนังสือเนี่ยจะคมเป็นสันขึ้นมาเลย ไม่แบบไม่เรียบเหมือนสันภูเขาแบบนี้ อันนี้มันเหมือนเป็นสันภูเขาเห็นไหมมันจะโค้งๆมนๆแต่ถ้าเกิดเป็นพระแท้เนี่ย มันจะสันขึ้นมาเป็นแบบ เหมือนเป็นสันมีดเลยครับจะคม แต่ไม่เป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับ พระถอดพิมพ์ แล้วก็นิ้วเท้านี่เห็นไหม นิ้วเท้านี้จะไม่ค่อยเห็นเป็นเม็ดเลยนะครับแต่องค์จริงเนี่ยจะเห็นเป็นเม็ดเลย แล้วก็ริ้วจีวรเนี่ย จะลึก ลึกมาก แล้วก็ตาเนี่ยจะมีเม็ดตาอยู่ข้างในด้วยนะครับ แล้วก็ปากนี่ก็ลึกเป็นสันเข้าไปเลยครับ แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันครับตัวหนังสือ พระแท้ก็ จะคมขึ้นมาแล้วก็จะมีตุ่มตรงใต้ทอทหารเนี่ยครับจะเห็นตุ่มชัด พระแท้นะ เนี่ยตรงเนี้ย จะเห็นตุ่มชัด ใต้ทอทหารเนี่ย แต่อันนี้ไม่เห็นครับ คือถ้าใครไม่เคยเห็นองค์จริงก็จะไม่สังเกตนะครับว่าตรงเนี้ยมันจะมีตุ่ม แล้วสระอูก็จะเป็นสระอูเลยครับมองได้ชัดไม่ต้องเดาอ่ะ ตัวหนังสือของจริงจะคมชัดเด่นขึ้นมาเลยครับ แล้วก็พระนอนนี่จะชัดจะคมมาเลย แล้วก็ตัวตัดตรงนี้ก็จะมีนะครับถ้าเห็นพระเปื่อยๆมาต้องมีตัวตัดด้วย ตอนนี้คือพระเก๊นะครับตัวตัดแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ผมลงไว้ให้ดูในเพจแล้วนะครับยังไงก็เข้าไปกดดูที่เพจ ใต้ลิงก์ที่ผม ปักหมุดไว้นะครับ มีองค์เหมือนกว่านี้นะครับแต่องค์นี้ก็เหมือนนะขนาดเซียนพระยัง แยกไม่ได้เลยเพราะว่ามันถูกเลี่ยมเอาไว้ เฮียเขาบอกว่ามันเป็นพระที่ เนื้อดินดิบ มีนิทานหลังการขายแถมให้เฮียเขาด้วย เนื้อดินดิบ ดูพิมพ์ดูอะไรก็รู้แล้วครับธรรมชาติพระเก๊ เก๊ดูง่าย แต่อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยครับ ดีขึ้นมาจากตัวนี้ ถือว่าพัฒนาขึ้นมากลายเป็นตัวนี้ เดี๋ยวถ้าผมเจอ ตัวที่เก๊เหมือนกว่านี้ผมจะเอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้ผมขอเช่าเข้ามาอีกทีนะครับ ผมไม่ได้ขอเข้ามาฟรีๆนะ ถึงจะเป็นพระเก๊เขาก็ซื้อมา เสียตังค์ซื้อมาเหมือนกัน ต้องลงทุนหน่อยครับเพื่อจะได้ความรู้ ครับยังไงก็เช่าหาก็ ระวังกันด้วยนะครับ ระวังกันด้วยผมก็ไม่พาดพิงใครทั้งนั้นแหละครับ ก็ขอให้คลิปของผม เป็นบุญกับคนที่ ได้ดูกันแล้วกันครับเป็นบุญ ถือว่าผมได้บอกไปผมก็ฉลาดขึ้นผมขอแค่นี้แหละครับ ไม่โดนหลอก ก็เอาความรู้ที่ตัวของผมใช้ในการดูเอามาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับนอกนั้นเพื่อนๆ อยากจะใช้จุดไหนเป็นดูเป็นจุดของตัวเองเป็นจุดจำของตัวเองก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็ใช้อย่างนี้แหละ ถ้าพระไปเปลือยมาผมก็จะดูตัวตัด ถ้าพระเลี่ยมมาผมก็จะดูจุดที่ผมบอกไปครับ หลักๆพิมพ์กลางหลักๆดูตาก่อนครับตาแล้วก็ความคม เม็ดเท้า นิ้วเท้าต้องเป็นเม็ด นะครับ ก็ตัวหนังสือเป็นสัน ลึกหนา นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมขอหยุดไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับและฝากกดติดตาม แล้วก็อยากได้ความรู้พิมพ์อื่นก็เข้าไปที่ลิงก์ของเพจนะครับ ผมปักหมุดไว้ที่ข้อความแล้วนะครับ ยังไงก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ